<laughs> ยามอันให้สิให้เพิ่นมาคำนวณว่าเฮาสิเอาเสาสูงจักจักเมตร เฮาก็นับเบิ่งเสาอยู่นี่ล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็นับออกไปทางทั้งอีกแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับเบิดทุกเสาอยู่นี่แหละว่าเฮาสิสั่งเท่าใดแต่ว่าเฮาเอาแต่เฉพาะขอบข้างมันเบิดเลยบัดนี้ ตามเสามันนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าให้เรามาคำนวณว่าสูงเท่าใดจะเอาเสาจักเมตรสามเมตรบ่หรือเท่าใดนั่นน่ะ เอาก็เงยในจักน้อยนั่นแหละ เดี๋ยวจังหักขึ้นจักแหน่จักน้อยเอา มันก็บ่แม่นต่อไปจากหันเด้มันสิไปต่อได้บ่คุยก็สิตัดพี่ขึ้นเด้นี่ พี่ มากายตัวพี่ขึ้นเด้ ตัดสังกะสีออกเป็นเมตรขึ้นเด้ตัดออกแล้วที่เหลือเอาไปมุ่งทางจงกรม เตรียมโตในการ ขยายศาลา ขยายศาลาออกตามที่เฮาเว้ากันไว้นั่นแหละ <coughs> เพราะฉะนั้นเฮามัน สิเอาพระบ่ได้หลาย <laughs> แต่เอาแต่พวกมาบวชเอาใหม่อยู่นี่เด้ พวกบวชเก่าคันเว้านำหลายมันเก่งแล้วบ่ต้องมา เอาพวกบวชใหม่เอา คือจัง พวกนี้ก็ผ่านบวชมาเบิดแล้วเด้ สามสี่ ปีแล้วเด้แต่ละแต่ละคนนั่นน่ะ มาเฮ็ดเอาใหม่ซะ ละของเก่าออกให้มันลืม เพื่อเฮาอันตอนนี้ ผู้ใดสิมาอยู่นำจังซี่เฮาก็กังวลกับหม้องนั่งเนาะหม้องนั่งสันข้าวนะ หม้องทำกิจกรรมการสงฆ์นั่นแหละ เลยต้องขยายไว้ซะก่อน ก็เริ่มสร้างเสาโลดเอาพญานายมาคำนวณว่าเอาเท่านั้นเมตรเท่านี้เมตรแล้วสั่งมาเลย หามันบ่พอจังซี่ก็เขารอไว้ท่าจักว่าล่ะ เขารอไว้ท่าพวกห้องน้ำหรือว่าอันพวกเฮาก็เก็บงานพวกนั้นนะเก็บงานพวกกุฏิพัก มันก็แล้วแล้วล่ะ ยังแต่พอคูณเราสิไปหาต่อน้ำต่อไฟต่ออันนั้นอันนี้ใส่ห้องน้ำมื้อนี้ เฮ็ดตัวนี้ก่อนจังไปเฮ็ดตัวนั้นทีหลัง อีกเฮ็ดอีกหลังนึงของพระ ให้มัน ทั้งเบิดแล้วก็ให้มันเป็นแค่เก่าอะนะแต่มัน มีผู้มาบวชเอาบวชใหม่เด้ เก่าบ่เอา เออมันมัน มันหูจักเบิดแล้ว <laughs> นะผู้ใดอยากมาอยู่นำมัน สึกมาโลดมาบวชใหม่เลย ถ้าผู้ใดเสียดายพรรษาอยู่ก็อยู่หม้องเก่านั่นแหละบ่ต้องมา บ่ต้องมาพวกนี้ เพราะว่าของพวกนี้ต้องตัดหัวทิ่ม นะว่า ต้องตัดหัวทิ่ม แล้วต้องตัดยศถาบรรดาศักดิ์ ต้องทำลายของเก่าให้มันเบิดเด้จังสิอยู่ได้จังสิเป็นได้ เพราะว่าเฮาเน้นมรรคผลนิพพานเด้เฮาบ่เอาเด้พระครูพระขี่ บ่ได้สนใจได้แนวจังซั่น บ่ได้เอาพรรษาบ่ได้หาผ้าป่าบ่ได้บวชมาเอากฐินบ่ได้หาพิมพ์ซองกับไผเด้ แล้วแต่เขาสิคิดแนวใดก็สร้าง ง่ายๆเฮาเนาะ บ่ได้มีพิธีบ่มีลีลาอิหยัง เออแล้วแต่ไผแต่เล่าเลย <laughs> จุดหมายเดียวคือต้องถิ่มทุกอย่างอยู่ไหม เออบ่ได้ไปสนใจว่าไผสิ เคารพนับถือหรือบ่เคารพนับถือเด้ ต้องการผู้ใดอยากถึงพระนิพพานก็มาเฮ็ดเอาเท่านั้นหนึ่งเด้ ของไผของมันในแนวจังซี่ ละไผละมันเด้ หมายถึงว่าของเฮามันมีแต่เว้าตรงๆไปโลด เออ หังบ่ยึดตรงดอก ค้านยึด <laughs> เออเว้าไปจั่งซี้แหละได้ก็ได้บ่ได้ก็สร้าง บ่งึด แต่ว่าล่ะ ว่าเฮาบ่มีรูปแบบเฮาบ่มีพิธีมันบ่แม่นหลักการมันบ่แม่นปรัชญามันบ่แม่นอิหยัง ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่ามันเป็นต้องใช้ประสบการณ์กับชีวิตแลกมาเด้มันจั่งสิได้แนวมื้อนี้ มันบ่ได้มีอั่น ใบปริญญามาเป็นเครื่องรับรองเด้ ปริญญาของพระพุทธเจ้าคือเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่พีดี เออ ฉะนั้นปริญญายันติเมนี่อันเราควรกำหนดรู้เด้ ปริญญาตันติเมนี่ก็คือว่าอันเราได้รู้แล้วรู้แล้วคือต้องละเด้นั่นก็ ถึงพุทธะของแท้แล้วต้องว่างทุกอย่าง <coughs> ถ้ามาค่า อายุค่า พรรษาค่ายศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งมันบ่มีทางไปได้ดอกแนวนั้นเพราะว่ามันเป็นของต้องถิ่มทุกอย่างอยู่แล้ว พระนิพพานนี่ต้องถิ่มเบิด ทั้งโลก บ่ได้ว่าตั้งแต่เรื่อง เล็กๆน้อยๆจังซั่นที่มาของมาค่าอยู่นี่ แต่ว่าเฮา ฝึกหัด ให้ไปอยู่ นำป่าลองเบิ่งจังซี่นะผู้ใดสิ ภาวนาได้หรือบ่ได้นั่นน่ะ <coughs> ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของคือเก่าบ่ได้ขึ้นอยู่กับเฮาผู้สอนพระพุทธเจ้าสอนมาก่อนบ่แห้งแบบนี้ เออพระสาวกอริยะเจ้าเพิ่นก็สอนมาเรื่อยๆโดยลำดับลำดับมาบ่แห้งแล้ว ได้บ่ได้ก็เป็นเรื่องของไผของมันเด้ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าสิพิธีนั่นพิธีนี้หรือหาของมาถวายหลายๆจังสิได้บุญบ่แม่นแปลว่าจังซั่นเด้ บุญแปลว่าการละออกเด้ ละความยึดมั่นถือมั่นละความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นละความคิดเห็นต่างๆทั้งหมด ละความคิดเห็นเด้บ่ธรรมดาเด้ ละออกทั้งเบิดนั่นแหละ บ่มีอีหยังเลย มีแต่ปัจจุบันอันว่างเปล่าเท่านั้นแหละ กับเหลือตั้งแต่ร่างกาย พอได้กินข้าว จริงๆมันบ่ได้อยากอยู่ดอก ผู้ใดเป็นจั่งซั้นแล้วนั่นนะ ยังแต่ขันธ์ห้าได้รับผิดชอบต่อกันเท่านั้นเด้ เรื่องใจบ่มีแล้ว บ่มีความหวัง จักว่าล่ะ มันถิ่มความหวังเบิดแล้ว บ่มีทางไป บ่มีทางมา บ่มีอิหยัง จิตอยู่โดยลำพัง โดยบ่ได้อาศัยอันใดอีกเป็นเครื่องอยู่แล้ว เออ สิว่าอยู่ก็บ่แม่น สิว่าบ่อยู่ก็บ่แม่นพู้นล่ะ <laughs> มันเป็นว่างๆอยู่ของมันจั่งซั้น ได้แต่เปรียบเทียบเอานั่นแหล้ว <coughs> แล้วจึงว่าเฮาต้องการเฉพาะผู้จักให้เจ้าของพ้น พ้นออกจากวัฏสงสารเลย เออ รู้เท่าทันสังขารทั้งเบิดเลยนะ เฮาบ่เว้าละแนวอื่นจังของก่อสูงก่อสร้างหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลยศถาบรรดาศักดิ์ เออ ถิ่มความคิดให้มันได้เบิดทุกอย่าง ถิ่มความคิดได้ ละสังขารให้มันได้ ความคิดนั่นแหละ อนิจจาวัฏสังขารานั่นแหละ เออ ความคิดทั้งหลายบ่เที่ยงแท้แน่นอนดอก เออ ทั้งหลายถ้ายังมีตัณหาอยู่ความคิดทั้งหลายก็วนเวียนอยู่อันเก่านั่นแหละ เออ อันในโลภ อันในโกรธ อันในหลงนั่นแหละ อันเก่าความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น นะ สังขารเหล่านี้ ความคิดเหล่านี้ก็วนอยู่แค่นี้ เออ วัฏฏะก็แปลว่าวน แปลว่าหมุน แปลว่าเวียน เวียนไปเวียนมาอยู่ในหั้น แต่ว่าต้องเข้ามาฝึกวิธีการถิ่มความคิด คือความคิดผิดหรือคิดถูกก็สร้าง มันก็เกิดไปตามกับความคิดผิดและคิดถูกนั่นแหละ มันต้องถิ่มทั้งเบิด บ่มีแม้ความผิด บ่มีแม้ความถูกพุ่นล่ะ เฮามาเอาตัวนี้ต่างหาก สำหรับบุคคลต้องการพ้นทุกข์อย่างเดียวเด้ ต้องการพ้นจากการเกิด ต้องการพ้นจากความคิดเห็นต่างๆนานาสารพัด จนว่ามันบ่มีความคิดจักอย่างนั่นแหละ เราต้องการบุคคลเหล่านั้น เออ บ่ต้องการอย่างอื่น ในว่าต้องการก็บ่แม่นว่าเจ้าของต้องการ <laughs> เฮ็ดไปตามจิตเจตนาของพระพุทธเจ้านำ เป็นไปตามที่เพิ่นบำเพ็ญมา เพิ่นหวังให้ทุกคนฝึกหัดปฏิบัติตัวเองให้ ให้พ้นด้วยตัวเองเด้ เออ ฝึกหัดปฏิบัติบ่แม่นว่าผู้อื่นพ้นนำเด้ เจ้าของได้พ้นเอาเอง อันนั้นก็เป็นแค่แบบอย่างแนวทางในการพากระทำมาซื่อ ปฏิปทาต่างๆนานานั่นน่ะ แนวทางการดำเนินให้พ้นทุกข์ซื่อๆ ส่วนการสิพ้นหรือบ่พ้นผู้นั้นต้องละความคิดเห็นทั้งเบิด บ่ว่ามิจฉาหรือสัมมามันออกเบิดแล้ว ละความเป็นตัวตน <coughs> เอิ้นว่าสุญญตาขาดออกจากความเป็นตัวตน หรือเอิ้นว่าสุญญตา บ่มีตัวบ่มีตนแล้ว หรือว่าสัญญาเวทยิตนิโรธเนี่ย ดับความคิดเห็นต่างๆ เพื่อบ่ให้เกิดเวทนาทางใจ มันก็เอิ้นว่าสัญญาเวทยิตนิโรธแล้ว เมื่อมันถึงจุดนั้นแล้วมันก็ เข้าเข้าสู่สุญญตวิโมกข์จิตโดยลำพังอยู่โดยลำพังกับความว่าง บ่มีเครื่องคิดถึงเลย บ่มีเครื่องเกาะ เออเนี่ยว่าอยู่โดยลำพังเข้าใจว่า อยู่แบบบ่ต้องอาศัยหยังอีก หมายถึงจิต บ่แม่นกายกายก็ยังกินข้าวกินน้ำห่มผ้าคือกันนี่แหละ เป็นธรรมดาเพิ่นจังว่าเหลือพาราหาเวปัญจขันธามันก็เหลือเฉพาะขันธ์ห้านั่นเอง ไปจังซั่น นอกนั้นบ่เหลืออีหยังอีกแล้วบ่มี จักว่าล่ะ <laughs> เอาหม่องหันเด้ เอาหม่องบ่เอาเอาหม่องบ่มี เข้าใจไว้ใจจ้อยเจ้า หรือเจ้ายังอยากไปเกิดกับพญานาคอยู่บ่ พูดแล้วแต่ว่าซั่นเห็นบ่ยังคิดฮอดอยู่เด้ เออ ยังว่าเขา เขาเขาปาผู้ขาแล้วเบิ่งดูหั่น <laughs> ยังน้อยใจยังอยากไปจีบกันอยู่ไปเอิ้นมาซั่นพุ่นที่รักเจ้ามาแล้วพุ่น <laughs> มาแล้วไปเอิ้นมา <laughs> จังซั่นแล้ว โอ้ยเพิ่นสิให้ไปนำอยู่บ่เดี๋ยวถามมั่งเทื่อ เจ้าสิไปเกิดนำพญานาคเดี๋ยวเอา ไปเป็นอันคู่ผัวเมียกันอีกบ่โอ้ยเพิ่นสิให้ไปนำอยู่บ่ แสดงว่ายังอยากไปอยู่ได้ไหมเนาะ ยังคิดฮอดเล่าอยู่ไหม <laughs> อะไรมันบ่ทันจัก อันดับต้นแรกก็อยู่ในพุทโธไว้ซะก่อนนั่นแหละ พุทโธไว้ พุทโธมันก็กลางแล้วนะนะเพิ่นบ่เข้าใจซื่อๆพุทโธไปซะก่อนอิหยังก็สร้าง อันใดมันพุ่งเข้ามาแล่นเข้ามากระทบเข้ามา ถ้าเฮาอยู่ในพุทโธได้มันก็บ่ถูกดอก ภาวนาไว้พุทโธไว้ <coughs> จับพุทโธไว้อิหยังก็สร้างพุทโธป้องกันได้เบิด พวกผีสางนางไม้เทวดาพระอินทร์พระพรหมป้องกันได้เบิดเออ อย่าออกหนีจากพุทโธถ้าอยู่ในพุทโธนะตลอดนะอิหยังก็เฮ็ดบ่ได้ ถ้ามันออกนอกจากพุทโธก็แสดงว่ามันคิดไปเมื่อมันคิดไปมันก็เกิดความกังวล นั่นแหละฉะนั้นหันเข้ามาหาพุทโธตัวเดียวนั่นแหละ เออมันสิเห็นธัมโมเองดอกนาเห็นความจริง เออมันแล้วมันก็สิเห็นสังโฆเองสังโฆคือเจ้าของเด้บัดนี้โอ้ตนแรกเป็นที่พึ่งของตนเป็นแบบนี้มันบ่ได้พึ่งไผตัวนี้ตัว ก็แปลงสั่น พุทโธไว้ก่อนเป็นทาง ธัมโมเป็นความรู้แจ้งสังโฆเป็นตนอยากว่าตนในที่นี้บ่แม่นอัตตาตัวตน แหละ บอกไปหลายก็บ่เข้าใจอีก เนาะ เข้าใจว่าล่ะ บอกไปหลายบ่เข้าใจเนาะเข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละก็จังซั่นแหละ ก็ยังว่าขุดมาจากนรกมหาอเวจีล้วนๆแหละ เบิดอยู่นี่นี่เนาะ จอบตะตะเคียดให้ผู้นั้นจอบตะตะศูนย์ในผู้นี้เด้บ่ได้ฮู้จักเด้ ถ้าไปเว้าเรื่องทำบุญก็อ้างบุญกันจังซี่ถ้าเขาเว้าผิดใจมา จอบถ้าเอานรกให้เขาทั้งๆที่เจ้าของอยู่ในหันแหละ <laughs> สูนให้เขาโมโหให้เขาว่าเขาดูถูกว่าเขานั่นนี่เด้เนาะ พระนิพพานจำต้องถิ่มเบิดทุกอย่างแลกด้วยทุกอย่างจักล่ะแลกเบิดเด้ บ่ได้เอาอีหยังไปจักอย่างบ่มีหยังเลย นั่นแหละจังเอิ้นว่า มันดับ แปลว่าดับเด้ <laughs> นิพพาน ดับหยังดับความคิด แต่จังว่าเฮาสอนง่ายๆหนึ่งเด้ล่ะเนาะ คนทั้งไปคิดเลยเถิด <laughs> เอ้าพอ
สาธุ